สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ วิทยุออนโมบายนะคะ สำหรับวันนี้รายการจิตอาสาพัฒนา เราก็จะนำเสนอกับโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเยี่ยมราษฎร บ้านคำน้ำสร้าง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้หน่วยงานราชการต่างๆ พิจารณาช่วยเหลือเรื่องปากท้องของราษฎรในพื้นที่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านยากจน ในวันเดียวกันนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทอดพระเนตรสภาพบริเวณหนองอึ่ง ในพื้นที่บ้านท่าเยี่ยม ตำบลขอเนื้อ และมีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือราษฎรคือให้ปรับปรุงขุดลอกหนองอึ่ง เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร และแหล่งเพาะพันธุ์ปลา ให้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่และสภาพดิน โดยรอบหนองอึ่ง ปลูกหญ้าแฝก และต้นไม้เพื่อป้องกันการชะล้างหน้าดิน ให้ฟื้นฟูสภาพป่าโดยรวม เพื่อให้คนกับป่าอยู่อย่างเกื้อกูลกัน และนี่ก็คือเรื่องราวของโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ เรากลับมาติดตามรับฟังสักครู่หนึ่งค่ะ